วันนี้เรามาดูในสดุดี เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสี่ ผู้ที่พำนักในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะได้พักพิงในร่มเงาขององค์ทรงฤทธิ์ ร่มเงานี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า shadow หรือว่าเงา และเมื่อเราพักพิงอยู่ในเงาของพระองค์ พระคัมภีร์ได้บอกอีกว่า แน่ทีเดียว พระองค์จะทรงช่วยท่านจากกับดักทั้งปวง และจากโรคติดต่อร้ายแรง พระองค์จะทรงปกป้องท่านด้วยปีกของพระองค์ ท่านจะลี้ภัยใต้ปีกนั้น ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นปราการของท่าน เงาของพระเจ้าทำให้หายโรคได้ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เงาของอาจารย์เปโตรกลายเป็นเงาของพระเจ้า เมื่ออาจารย์เปโตรเดินข้ามผ่านผู้คน เงาของเขาที่ตกกระทบผู้คนทำให้ผู้คนหายโรค มันมีความลับอีกหลายอย่างในพระคัมภีร์ที่พระองค์เขียนไว้ และถึงแม้ผู้คนจะอ่านแล้วอ่านเล่าก็ไม่เข้าใจ พระเจ้าปิดบังไว้จากคนทั่วไป เพื่อที่จะรอการเปิดเผยให้กับผู้ที่ถ่อมใจ อย่ายึดติดเพียงแค่สิ่งที่คุณเข้าใจ ถ่อมใจที่จะแสวงหาและเชื่อฟังพระเจ้า โดยที่ไม่จำกัดพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ